สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน กฎแห่งกรรมที่จะนำมาเสนอในคราวนี้เป็นเรื่อง นายพรานสุนัขชื่อโกกะ ให้สุนัขไล่กัดพระภิกษุกรรมสนองตัวเองถูกสุนัขกัดตาย เรื่องกฎแห่งกรรมข้อให้ผลทันตาเห็นหรือทิฏฐธรรมเวทนียกรรม เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่พระศาสดาประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภนายพรานชื่อโกกะ ตัดพระธรรมเทศนาที่ขึ้นต้นด้วยบาทพระคาถาว่าโย อัปปทุตทัสสะ นรัสสะทุสติเป็นต้น พระพุทธโฆษาจารย์เล่าเรื่องนี้ไว้ว่าเช้าวันหนึ่ง นายพรานชื่อโกกะพร้อมด้วยสุนัขล่าสัตว์ฝูงหนึ่งจะออกไปล่าสัตว์ได้ไปพบพระภิกษุรูปหนึ่งกำลังเดิน สวนทางเข้าเมืองเพื่อจะไปบิณฑบาตพอเห็นพระภิกษุเท่านั้นนายพราน โกกะก็คิดว่าเป็นลางไม่ดีและพึมพำกับตัวเองว่าวันนี้เราพบคนกาลกินีเข้าแล้วเห็นทีเที่ยวนี้เราจะไม่ได้สิ่งใด แน่ๆคิดพลางเดินเข้าป่าไป เมื่อในพรานโกกะเข้าป่าไปก็ไม่ได้อะไรเหมือนที่คิดไว้แต่แรกพอกลับมาเจอพระภิกษุรูปเดียวกันนั้นอีก ในขณะที่ท่านเดินกลับวัดก็ได้เข้าไปต่อว่าต่อขานพระว่าที่เขาเข้าป่าไปล่าสัตว์แต่ไม่ได้อะไร สักอย่างกลับออกมาเช่นนี้ก็เพราะพระเป็นต้นเหตุ นายพรานโกกะจึงส่งสัญญาณให้สุนัข เข้าลุมกัดพระฝ่ายพระพยายามร้องห้าม แต่นายพรานโกกะไม่ฟังความพระเห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบปีนขึ้นต้นไม้เพื่อให้รอดพ้นจากการถูก สุนัขรุมกัดนายพรานโกกะ ก็ได้เดินไปที่ใต้ ต้นไม้ต้นนั้นแล้วใช้ลูกธนูทิ่มแทงที่เท้าของพระภิกษุเพื่อให้ลงจากต้นไม้ พระพยายามยกเท้า สลับข้างไปมาเพื่อหนีจากการถูกทิ่มแทงด้วยลูกธนูเป็นพลวันจนจีวร ของพระ พัดหลุดออกจากกาย ตกลงมาคลุมที่ร่างกายของนายพรานโกกะที่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้พวกสุนัขเข้าใจผิดคิดว่าพระตกลงมาจากต้นไม้จึงลุม กัดคนที่จีวรคลุมตัวอยู่นั้นซึ่งก็คือในพรานโกกะ เสียชีวิตและช่วยกันแทะกิน เหลืออยู่เพียงกระดูกพอถึงตอนนี้ พระจึงหักกิ่งไม้แห้งกิ่งหนึ่งขว้างมาที่สุนัขเหล่านั้นพอพวกสุนัขเห็นพระก็เลยรู้ว่าพวกมันกัดกินเจ้าของ ของมันเสียแล้วจึงหลบหนีเข้าป่าไปส่วนพระเกิดความสงสัยว่านายพรานเข้าไปอยู่ในจีวรของเราแล้ว ถูกสุนัขกัดตายเช่นนี้ศีลของเราจะด่างพร้อยหรือไม่ พอลงจากต้นไม้ก็เดินทางไปสู่สำนักของพระศาสดากราบทูลเรื่องราวที่เกิดขึ้นและทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอุบาสก นั้นอาศัยจีวรของข้าพระองค์จนเสียชีวิตไปแล้วศีลของข้าพระองค์จะด่างพร้อยหรือไม่ พระศาสดาตรัสตอบว่าภิกษุศีลของเธอไม่ด่างพร้อยสมณภาพของเธอยังมีอยู่ เขาประทุษร้ายต่อเธอผู้ไม่ประทุษร้ายจึงถึงความพินาศ ทั้งนี้ไม่ใช่แต่บัดนี้อย่างเดียวเท่านั้นแม้ในอดีตกาลเขาก็ประทุษร้ายต่อผู้ไม่ประทุษร้ายทั้งหลาย ถึงความพินาศแล้วเหมือนกันและได้ทรงนำเรื่องในอดีตมาเล่าว่านายพรานโกกะผู้นี้ในอดีตชาติเคยเกิดเป็นนายแพทย์ วันหนึ่งเดินตระเวนอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆแต่หาคนไข้รักษาไม่ได้ ถูกความหิวโหยครอบงำไปพบพวกเด็กๆมันเล่นกันอยู่ ที่ประตูบ้านหลังหนึ่งจึงคิดอุบายจะให้งูกัด เด็กเหล่านั้น จากนั้นตนก็จะทำการรักษาเด็กที่ถูกงูกัดนั้นแล้วนำเงินค่ารักษาไปซื้ออาหารรับประทาน นายแพทย์จึงได้นำงูไปไว้ในโพรงไม้แล้วหลอกพวกเด็กๆว่าในโพรงไม้มีลูกนกสาลิกา เด็กคนหนึ่งหลงกลปีนขึ้น ต้นไม้เอามือล้วงเข้าไปในโพรงไม้พอรู้ว่าเป็นงู ไม่ใช่ลูกนกสาลิกาก็ได้สลัดงูออก จากมือตกลงมาถูกที่ศีรษะของนายแพทย์ซึ่งยืนอยู่ไม่ไกลงูรัดคอ นายแพทย์แล้วกัดอย่างแรงจนนายแพทย์ถึงแก่ความตายนายแพทย์ที่เคยประทุษร้ายต่อผู้ไม่ประทุษร้ายแล้วถึงความวิพินาศในครั้งนั้น ก็คือนายโกกะพรานสุนัขในบัดนี้นี่เอง เมื่อพระศาสดาทรงนำอดีตนิทานมาเล่าแล้วจึงตรัสพระธรรมบทพระคาถานี้ว่าโยอัปปทุทัสสะนรัสสะทุสติสุทัสสะโปสัสสะอนังคนัสสะ ตะเมวะพาลังปัจเจติปาปังสุกุโมระโชปติวาตังวะคิตโต ผู้ใดประทุษร้ายต่อนรชนผู้ไม่ประทุษร้ายผู้บริสุทธิ์ไม่มีกิเลสบาปย่อมกลับถึงผู้นั้น ซึ่งเป็นคนพาลนั่นเองเหมือนธุลีอันละเอียดที่เขาซัดทวนลมไปฉะนั้น เมื่อพระสัทธรรมเทศนาจบลงภิกษุนั้นดำรงอยู่ในอรหัตผล พระธรรมเทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่พุทธบริษัทผู้มาประชุมกัน กระผมได้นำเสนอเรื่องกฎแห่งกรรมคราวนี้พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ